วันนี้นะครับฟุตบอลมีน้อยมากนะครับเอาเบาๆไปก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราไว้รอช่วงหมดเบรกทีมชาตินะครับเดี๋ยวก็กลับมาคึกคักกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้มาดูฟุตบอลคลายเหงาผมว่าจะหยิบยกลีกไหนคู่ไหนมาฝากไปที่ลีกโรมาเนียซูเปอร์ลีกนะครับยูนิเวอร์ซิตาเดียคูรูนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับดินาโมบูคาเรสต์นะครับ ยูนิเวอร์ซิตาเดียครูเนี่ยอันดับที่สองของลีกตอนนี้ออกสตาร์ทมาเจ็ดเกมยังคงไม่แพ้ให้กับทีมไหนนะครับส่วนทางด้านทีมผู้มาเยือนครับดินาโมบูคาเรสต์เนี่ยนะครับฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทมาเจ็ดเกมแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวบอลคู่นี้ต้องบอกว่ากินกันค่อนข้างยากนะครับในช่วงหลังที่ผ่านมาแต่ว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นทางด้านของยูนิเวอร์ซิตาเดียครูที่ทำผลงานได้ดีกว่าในเรื่องเกมเยือนบุกไปชนะดินาโมบูคาเรสต์มาที่หนึ่งต่อศูนย์แต่ว่า พอเกมเป็นของเจ้าบ้านนะครับอย่างยูนิเวอร์ซิตาเดียครูเนี่ยนะครับก็จบด้วยผลเสมอที่สามต่อสามแบบสุดมันครับบอลคู่นี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างทันกันพอสมควรแต่ว่าผมมาดูเรื่องเกมรับของดินาโมบูคาเรสต์นะครับจากเจ็ดเกมพวกเขาเสียไปแล้วสิบประตูครับโอ้โหและเสียมากกว่าทีมเจ้าถิ่นอย่างยูนิเวอร์ซิตาเดียครูอีกนะครับฤดูกาลนี้เจ็ดเกมยูนิเวอร์ซิตาเดียครูเจ็ดเกมนะครับแพ้เสียไปแค่สี่ประตูเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ทั้งสองทีมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทีมที่ทำประตูได้ค่อนข้างเยอะด้วยกันทั้งคู่นะครับ วันนี้บอกเลยว่านะครับความได้เปรียบอยู่ที่เจ้าถิ่นหมดแล้วนะครับแล้วก็เรื่องระบบตัวผู้เล่นนะครับวันนี้ดูแล้วแน่นกว่าทีมผู้ไปเยือนอย่างดีนาโมบูคาเรสต์นะครับแน่นอนว่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นบอลที่ค่อนข้างจะกินกันยากครับแต่เงื่อนไขมาแบบนี้ไหลแบบนี้ผมยังมองว่าวันนี้ยังยกให้ทางด้านทีมเจ้าถิ่นที่ มีโอกาสจะคว้าสามแต้มครับถ้าวันนี้นะครับเจ้าถิ่นอย่างยูนิเวอร์ซิตี้ครูเก็บสามแต้มขึ้นจ่าฝูงทันทีครับแรงจูงใจตรงนี้ผมว่ามันช่วยเจ้าบ้านได้แน่นอนนะครับก็วันนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับเชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่างยูนิเวอร์ซิตี้ครูครับโชคดีครับ